วันนี้เราอยู่ที่กอไผ่หม่าจู หรือว่าเขาจะเรียกกันหลายชื่อมีชื่อไผ่หวานอ่างขางหรืออะไรสักอย่าง อ่างขางนะ จะเป็นลักษณะพิเศษจะเป็นไผ่ที่มีนี่แหละเดี๋ยวลองหาตัวอย่าง เอาข้างล่างก็ได้เนาะที่ตัดออก ลักษณะพิเศษจะเป็นไผ่ที่มีนี่ใบใหญ่เห็นไหม นี่ แล้วไปห่อบ๊ะจ่างอ่ะ เขาเก็บขายกัน ไม่รู้ว่าร้อยใบต่อกี่บาทจำไม่ได้แต่ว่าเนี่ยมีการเก็บขาย เพื่อที่เอาไปห่อขนมทำขนมมาแหละ อันนี้คือยังเล็กนะเพราะว่าถ้า ถ้ากออายุเยอะอันนี้กอจะน่าจะเข้าปีที่สองนะ ถ้ากออายุเยอะแล้วลำใหญ่เนี่ยหน่อก็จะใหญ่ใหญ่มากนะคือแบบใหญ่แบบเส้นผ่าศูนย์กลางสี่ห้านิ้วอ่ะ แล้วใบเนี่ยจะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเยอะเลย ถ้าต้นที่ใหญ่แล้วอันนี้เป็นกอที่เราเพิ่งมาขยายมาจะมีประมาณ สองสาม ปีที่แล้วที่เราจะรีวิวที่กอใหญ่อะมันจะมีใบใหญ่กว่านี้ แต่นี่คือเอามาให้ดูอ่าเนี่ย เอาไปห่อทำอ่าขนมขนมหรือไอ้อะไรนะข้าวต้มมัดอะไรประมาณนี้ ก็นี่แหละใบแล้วก็หน่อเนี้ยจะเป็นหน่อที่ ก็มีความอร่อยในระดับหนึ่งถ้าถามว่ากับตรงลืมแล้งก็ คิดว่าที่เคยชิมเนาะมันก็ไล่ๆกันนะความกรอบของเนื้อเนาะกับไผ่มาจูแต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่ทนน้ำท่วมขังเหมือนไผ่ตรงลืมแล้ง เราก็เลย ต้องมีไว้ทั้งสองอย่าง ตัวเนี้ยลำอ่ะจะใหญ่มากแล้วสามารถทำกระบอกน้ำได้เหมือนกระบอกน้ำแบบ สดอ่ะที่แบบว่าไปขายน้ำตามงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัดทำกระบอกได้เวลาลำใหญ่แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดแบบลำ อายุเยอะแล้วลำใหญ่เดี๋ยวเราจะมารีวิวลำให้ดูอีกทีนึงแต่วันนี้เราพามา ตอนกิ่งไผ่หม่าจูอันเนี้ย ราคายังแพงอยู่นะกิ่งตอนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าส่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลย อ่ะอุปกรณ์ในการตอนกิ่งไผ่ก็เหมือนไผ่ตรงลืมแล้งเลยเขาจะยกขึ้น เออ ก็มีตุ้มตอน เนี่ย ตุ้มตอนที่เราแช่ขุยมะพร้าวโอ้ยเราลืมลืมเอ่อยังไม่ได้รีวิวให้วิธีเอ่อกรอกตุ้มนะ เดี๋ยวค่อยดู ขุยมะพร้าวแช่หนึ่งคืนแล้วก็ห่อใส่ถุง ขนาด สี่จุดห้าคูณเจ็ด
ไม่สี่คูณเจ็ด
อ่ะสี่คูณเจ็ดก็ได้ <laughs> ถ้าถ้าตุ้มใหญ่ค่อย สี่จุดห้าคูณเจ็ด นะ แล้วก็เชือกฟาง เชือกฟางนี่เราก็วัด ขนาดให้มันได้ประมาณ อ่า นี่ก็คือหนึ่งตุ้มหนึ่งเราจะวัดที่ฝ่ามือเงี้ยก็จะวัดประมาณเนี้ยสามรอบเนี้ยประมาณเนี้ย ก็ตัดนี่นะ มันก็จะได้ออกมาเป็นเส้นประมาณเนี้ย มันจะพอดีกับตุ้มขนาดสี่คูณเจ็ด ก็น้ำยาเร่งราก บี หนึ่ง ที่เราผสมน้ำมาแล้ว ก็คือ บี หนึ่ง เราจะใส่ลงไปประมาณนี้ ของขวดแล้วก็ที่เหลือเติมน้ำเปล่า ก็เน้นก็ให้เป็นน้ำในหนองในบึงในอะไรก็ได้อย่าเป็นน้ำบาดาลก็แล้วกัน นะคิดว่ามันการทำปฏิกิริยามันน่าจะนี่กว่า แล้วก็ กรรไกร กรรไกรตัดกิ่ง เลื่อย อันนี้ก็เอามาใช้ตกแต่งเอามาใช้ตัดแต่งอ่ะอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้แหละนี่มีแค่นี้ที่สำคัญเลยตุ้มน้ำยาเร่งรากแล้วก็เชือกฟาง ไปเดี๋ยวเราไป ตอนกิ่งไผ่มาจูกัน อ่ะนี่เราจะตอนกิ่งนี้นะ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่กิ่งใหม่ที่กลางแก่กลางอ่อน ก็คือ ไม่แก่มากไม่อ่อนมากใบกำลังเริ่มแทงแล้วข้างบน นี่ให้ดูเมื่อกี้มีมันมีกาบนะที่เราแกะออกให้เนี่ยเห็นไหมกาบยังอยู่อยู่เลย เราก็จะแกะ เดี๋ยวนี้เราจะเลื่อยบากนะ เราจะเลื่อยบากข้างในนี้หน่อยหนึ่งให้ลงไปหนึ่งส่วนสาม ดูดูไอ้ที่ทางนี้ได้ไหม เออ ดูเนี่ยดูที่เนื้อเนื้อตรงเนี้ยเนื้อที่กิ่งติดกับเนี้ยเราจะเลื่อยลงไปให้มันลึกไปหนึ่งส่วนสาม ก็ใช้เลื่อยที่เราเตรียมมา อ่ะประมาณนี้ นี่ก็เลยหนึ่งส่วนสามไปอยู่หรอก <laughs> ก็เกินครึ่งอ่ะไม่เป็นไร การเลื่อยนี่เป็นการกระตุ้นให้แตกราก ไผ่เขาชอบให้กระตุ้นถ้าเขากลัวตายแล้วเขาจะ งอกเร็ว แล้วการตอนก็จะประมาณนี้มาเลยปึ๊บ ได้ตุ้มมาแล้ว กรีดตุ้ม จากกลางขึ้นมาที่หัว ปึ๊บ สาเหตุที่เรากรีดแบบนี้คือเราจะให้ความชื้นมันยังอยู่ข้างล่างด้านล่างลงมาตรงนี้ อ่ะเราจะใช้พื้นที่ข้างบนนี้นี่ เพื่อห่อกิ่งไผ่เห็นไหมข้างล่างนี้ยังจะเก็บความชื้นได้ เดี๋ยวรอ ในน้ำยาเร่งรากที่เราได้มานี้เราก็จะใส่ลงไปตรงนี้ที่เราผสมมาแล้วนะ อุ้ยมันรั่วไปนู้น
อืมออกมันออกมาทางนี้อ่า
อ่ะนี่บีบให้มัน ให้มันซึมลงไปเห็นไหม
เห็นเห็นอยู่
ให้มันซึมลงไปในตุ่มนะ
เดี๋ยวไหลออกนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันก็ไหลออกอยู่แล้วอย่า อย่าไอ้นี่อย่าประหยัดเกินเดี๋ยวมันไม่งอก ก็นี่ ชัดนะ
ชัดมาก
ห่อเข้าไปเวลาห่อเนี่ย ขี้พลาสติกออก ดีๆขี้พลาสติกออกดีๆ เพื่อที่จะให้พลาสติกเนี่ยอยู่ข้างนอกนะให้ขุยมะพร้าวเนี่ยสัมผัสกับกิ่ง นี่ห่อแบบนี้ปุ๊บ มัด มัดยังไงก็ได้ให้มันได้สองถึงสามรอบ นี่ เราจะมัดแค่ตรงนี้นะตรงหัวเพราะว่าเราเรากรีดแค่ด้านบนใช่ไหม
อืม
ข้างล่างนี้เราปล่อยให้มันเก็บความชื้นเนี่ย เก็บความชื้นได้นานมีผลต่อการออกราก นี่วิธีการมัด มัดหนึ่งทบปุ๊บแล้วตรงนี้เราจะทำเป็นเงื่อนกระตุกทบที่สอง ทำเงื่อนกระตุกไว้ สำหรับการแกะเผื่อออกรากเผื่ออะไรมันจะได้แกะง่าย โอเคเสร็จแล้ว <laughs> นี่คือการตอนกิ่งไผ่หม่าจู ง่ายๆ ก็คือกิ่งเนี้ยอย่าให้แก่มากอย่าให้อ่อนมากอ่าถ้าอ่อนมากมาเรื่อยตรงเนี้ยมันก็จะตายไงมันจะตัดได้นี่เร็วเกินงั้นต้องรอให้มันเริ่มออกใบแล้วก็กิ่งตรงนี้เริ่มแข็ง แล้วก็จะตอนเนี่ยประมาณเนี้ยโอเค นี่โอเคไหม
โอเค
นี่เป็นขั้นตอนการตอนที่ที่สวนเราใช้นะต้องบอกงี้ไม่รู้ว่าที่อื่นมีเทคนิคอะไรอีกแล้วก็สามารถเอามาพัฒนาปรับปรุงเนาะเออให้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่เราจะใช้ไปในอนาคตสำหรับการตอนกิ่งไผ่อื่นๆ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้แต่วันนี้เราเราแค่มาตอนกิ่งที่กอนี้เราก็เลยพามาดูว่าเออเราตอนกิ่งไผ่หม่าจูแบบนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจบ้านสวนธนาคารดินถ้าใครที่ต้องการอ่ะ รู้เทคนิคการดูแลการขยายพันธุ์หรืออะไรก็ช่างที่พืชที่เรามีในสวนก็ให้ คอมเมนต์เสนอแนะมา เราก็จะ เอาวิธีนั้นมาทำคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนได้ดูอีก อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube บ้านสวนธนาคารดินเกษตรพอใจแล้วก็เพจบ้านสวนธนาคารดินเกษตรพอใจถ้า แล้วก็ฝากกดแชร์ต่อด้วยเผื่อที่เป็นอ่ะเป็นองค์ความรู้ที่แชร์ให้มือใหม่ที่ยังไม่มีพื้นฐานตรงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน